สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพี่ยาดาที่เรียนต่อออสเตรเลีย by Eden Student Service นะคะ วันนี้เรามาไลฟ์กันเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวที่อยากมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย ควรเตรียมตัวยังไงดี ถ้าเราอยาก เตรียมพร้อมเพื่อที่จะมาเรียนต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังปิดประเทศอยู่เนาะ แล้วก็สถานการณ์โควิดที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้าง ทำให้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะสำหรับทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่ยาดาขอเช็ค ตัว system นิดนึงว่าทุกอย่างโอเคไหม เสียงดีไหมนะคะ โอเค ดูจากเสียงแล้วเสียงค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปที่เพจอา อา Ask Yada นิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้น้องๆที่ดูที่เพจ Ask Yada จะได้เห็นด้วยเหมือนกันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่า ในระหว่างที่เรารอเปิดประเทศที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย เราควรเตรียมตัวยังไงกันดี ถ้าเราอยากจะมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ใครมีคำถามทักทายมาได้ที่ Line at Eden Student Service นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ยาดาแล้วก็ทีมทีมงานของ Eden ทุกคนจะเข้ามา ช่วยตอบอประเด็นในการเตรียมตัวว่าถ้าอยากมาเรียนต่อช่วงนี้ทำยังไงได้บ้างนะคะ เอาล่ะ เสียงน่าจะโอเคนะคะ สัญญาณค่อนข้างจะดี ตอนนี้พี่ยาดาอยู่ที่บริสเบนประเทศออสเตรเลียค่ะ ตอนนี้ เวลาสี่ทุ่มตรงนะคะ ก็ข้างนอกมืดแล้ว แต่ว่าที่เมืองไทยก็ทุ่มหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้ที่บริสเบนสถานการณ์ก็คือว่าถูกล็อกดาวน์สามวัน <laughs> ก็ต้องอยู่บ้านไปค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรก็อยู่บ้านช่วยชาติ พี่ยาดาจะชอบบอกว่าอยู่บ้านช่วยชาติก็คือว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนาะมันมันยังค่อนข้างน่ากลัวแล้วมันก็มีโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือที่ ยู เค แล้วก็ที่แอฟริกาที่เข้ามาเนาะก็ที่บริสเบนเนี่ยค่อนข้างจะ strict เพราะเราไม่มีเคสมานานแล้วประมาณ ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดขึ้นมาก็มีเคสค่อนข้างจะน้อยมาก ครั้งสุดท้ายนี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วที่มีเคส ครั้งสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้พอเขามีเคสเคสหนึ่งเนี่ยเขาล็อกดาวน์เลยค่ะ แค่หนึ่งเคสนะเขาล็อกดาวน์เลยก็ทำให้ ทุกคนหลายๆคนก็ตกใจเพราะไม่ได้ไม่ได้มีเคสมานานแล้วพอพอเกิดการล็อกดาวน์ก็ ค่อนข้างคนแกก็แตกตื่นไปซื้ออาหารกักตุนเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็พี่คิดว่า ทางฝั่งตอนเหนือเนี่ยคือควีนสแลนด์ดาร์วินเพิร์ธเนี่ยเราไม่มีเคสมานานแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่นานนะคะ สถานการณ์มันน่าจะดีขึ้น แล้วก็ ตอนนี้ที่ออสเตรเลียเนี่ยประกาศแล้วว่าเขาจะเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกุมภานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีวัคซีนแล้วเนี่ยพี่มั่นใจว่าสถานการณ์ต่างๆมันน่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นด้วยที่เมืองไทย เพราะว่าตอนนี้ที่เมืองไทยเคสก็ค่อนข้างที่จะมีสูงขึ้นเนาะ ก็ เอาล่ะ ใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ หรือว่าทักทายมาได้ที่ Line at Eden Student Service นะคะ ก็ก็เราจะมีการเข้าไปช่วยตอบคำถามนะคะ ว่าใครอยากจะมาเรียนต่อหรือว่าราคาค่าเรียนยังไง นะคะ ทักมาได้ เอาล่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าตอนนี้ในช่วงที่มันปิดประเทศอยู่ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า เฮ้ย สามารถยื่นวีซ่าได้หรือยัง เป็นยังไงบ้างที่เมืองไทย มันอยู่ในสภาวะที่มันเป็นโควิดแบบนี้ จะได้เดินทางกลับเข้ามาไหม ก็มีน้องๆหลายๆคนที่ติดอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ เตรียมตัวที่จะ มาเรียนต่อที่ที่ออสเตรเลียนะคะ หรือว่าเป็นนักเรียนเก่าที่เรียนอยู่ที่นี่แล้วกลับไปแล้วยังกลับเข้ามาไม่ได้ ก็อยากจะรู้ว่า เฮ้ย มันทำยังไงดี มันมันจะทำให้ เมื่อไหร่จะได้กลับมานะคะ แต่เราคิดว่าเร็วๆนี้ คือจริงๆอะค่ะ ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ที่ประเทศออสเตรเลียก็ค่อนข้างที่ ที่จะ ทรงตัวนะคะ เพราะว่าดูจะได้จากว่า เขาไม่ได้เดินทางออกไป แล้วก็หมายถึงว่าไม่ได้ให้คนเดินทางไปต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในประเทศก็จะมาเที่ยวเล่นอยู่ในประเทศของเขา แล้วก็ใช้เงินอยู่ในประเทศ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ทำงานออยู่ก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจเริ่มคนเริ่มออกมาใช้เงิน แต่ว่า เพิ่งช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาสองอาทิตย์นั้นมันมีเคสเกิดขึ้นที่ซิดนีย์ มันทำให้ร้านอาหารต่างๆเนี่ยปิดตัวไป แต่เมื่อเช้านี้พี่ดาลองเช็คดูนะคะ จากสถานะต่างๆแล้ว ค่อนข้างที่คนเริ่มกลับเข้ามาและคนเริ่มกลับเข้ามา ออกมาใช้เงินกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้เศรษฐกิจมันเริ่มกลับตัว ได้เร็วขึ้น เพราะช่วงนี้ยังเป็นช่วงปิดเทอมที่ในออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนที่มี ที่ปิดเทอมสำหรับที่อยู่คนที่อยู่ในออสเตรเลียแล้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยนักเรียนที่มาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียสามารถทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ สี่สิบ ชั่วโมงต่อ สอง สัปดาห์ แล้วก็ช่วงปิดเทอมเนี่ยสามารถทำงานได้ไม่จำกัดเลย ก็คือหมายความว่าในภาวะที่เราปิดเทอมอยู่ตอนนี้ โรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มเปิดเทอมประมาณสิ้นเดือนของเดือนมกราเนาะสำหรับเด็กมหาลัยเนี่ยก็จะปิดเทอมไปยาวเลยประมาณสองเดือน ก็จะไปเปิดเทอมอีกทีประมาณต้นเดือนกุมภา ช่วงนี้ถ้าเป็นเป็นช่วงที่ปิดเทอมนะคะสำหรับน้องๆที่อยู่ที่ออสเตรเลียสามารถทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขากำลังขาดแคลนแรงงานมากๆเลย โดยเฉพาะในภาคเกษตรนะคะ ภาคเกษตรเนี่ยต้องการคือทำงานที่อยู่ในฟาร์มเก็บผักผลไม้นะคะ นักเรียนสามารถทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมงในช่วงปิดเทอม เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครหางานนะคะ งานด้านภาคการเกษตรเนี่ยมีความต้องการสูงมาก เพราะฉะนั้น ถ้าใครหางานพี่ยาดาแนะนำเลยค่ะว่างานตามฟาร์ม Pick Up Fruit เนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการมากเลย เพราะว่าเขาค่อนข้างจะขาดแรงขาดแคลนแรงงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ เอาละ โอเค เข้าประเด็นกันเลยดีกว่าว่าวันนี้วันนี้คนเข้ามาดูเยอะแล้วนะคะ ก็คือว่า ทำยังไงดีระหว่างที่เราเปิดประเทศอยู่ที่ อยากจะเริ่มมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียควรเตรียมตัวยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือแนะนำว่าอย่าเพิ่งออกจากงานสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ให้พยายามทำงานต่อเนื่องไป เพราะว่าถ้าเราทำงานอยู่เนี่ย ระหว่างที่เรายื่นวีซ่าเนี่ยแล้วเขาเกิดโทรมาสัมภาษณ์ว่าเอ้ยยังทำอะไรอยู่เราเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วยังมีงานประจำอยู่เนี่ย อันนี้โอกาสที่จะทำให้เราได้วีซ่าเนี่ยค่อนข้าง จะมีมากขึ้นนะคะ ส่วน ส่วนถ้าใครที่เป็นนักเรียนแล้วกำลังจะเรียนจบนะคะก็ก็ไปเรียนหนังสือเป็นปกติ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมีกลุ่มนักเรียนที่เริ่มเรียนจบประมาณเดือนมีนาแล้วก็จะเตรียมตัวที่จะมาเรียนต่อนะคะ พี่คิดว่าภายในเดือนเมษาเนี่ยเราน่าจะมี มีโอกาสที่รู้มากขึ้นแล้วล่ะว่าเมื่อไหร่ที่จะได้เริ่มเดินทาง เข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้หลาย ๆ โรงเรียนเริ่มประกาศแล้วว่าเขาจะเริ่มทำเรื่องสมัครเรียนเนี่ยถ้าจะมาเรียนที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเริ่มมาเรียนได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะก็คือ June เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่เตรียมเรื่อง อยากจะเริ่มทำเรื่องเดือน มีนาเมษาเนี่ยตอนนี้ทำเรื่องสมัครเรียนได้แล้วนะคะ ก็สามารถสมัครเรียนทำใบตอบรับจากโรงเรียน แล้วเพื่อจะเตรียมว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ แล้วก็สามารถเตรียมเอกสารในการใช้ยื่นวีซ่าได้แล้ว สถานทูต ออสเตรเลียเปิดแล้วนะคะ สามารถทำเรื่องวีซ่าได้แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีเพราะว่าเขาพร้อมที่อยากจะให้นักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยทำวีซ่าไว้ก่อน พอเปิดประเทศปุ๊บก็สามารถบินเข้ามาได้เลยทันที ตอนนี้หลายโรงเรียนเนี่ยก็พยายามที่จะ ช่วยเราโดยการที่ สามารถเลื่อนคอร์สได้ ถ้าสมมติว่าหลาย ๆ คนเนี่ยสมัครคอร์สเอาไว้ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็เริ่มเปิดเทอมเดือนเมษาเดือนมิถุนายนนะคะ ก็สามารถที่จะ สามารถที่จะ ทำการเลื่อนคอร์สได้ไปเป็นเดือนมิถุนาโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้อันนี้บอกไว้เลยว่าถ้าเป็นการเลื่อนคอร์สเนี่ยโรงเรียนเขาให้ความร่วมมือคือไม่เสียค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่สมัครเรียนเอาไว้แล้ว ก็ถ้ายังไม่พร้อมที่จะเดินทางมา เพราะว่ายังไม่มั่นใจในเรื่องของ โควิดก็สามารถทำการเลื่อนคอร์สได้ โอเค ข้อแรกนะสำหรับการคนที่เตรียมตัวที่จะมาเรียนหนึ่งคือ ถ้ายังทำงานอยู่อย่าเพิ่งลาออกจากงาน พยายามที่จะใช้เวลาในการทำงานเรียนประจำไว้ทำงานประจำของเราไว้ และสำหรับคนที่ทำงานเป็นพวกงาน ฟรีแลนซ์ต่างๆ ขายของออนไลน์ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาต่างๆ แล้วแบบไม่ได้เป็นงานประจำ อันเนี้ยก็พยายามเก็บ record ของการทำงานไว้ หลายๆคนทำขายของออนไลน์ก็สามารถแบบเก็บบัญชีการการโอนเข้าออกนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้ในเรื่องของ อา การ เตรียมตัวมาเรียนต่อเพื่อให้พิสูจว่าเราทำงานอยู่นะคะ อย่างแรกเลยอย่าเพิ่งลาออกจากงาน ส่วนคนที่เป็นนักเรียนนะคะ ก็ควรจะยังไปเรียนอยู่ อย่าเพิ่งไป drop หรือว่าไปทำอะไรนะคะ แล้วพอเรียนจบแล้วเดือนมีนาก็จะสามารถเตรียมตัวเพื่อจะมาเรียนต่อได้ เอาละอย่างที่สองนะคะ อันนี้พี่ยาดาแนะนำว่าจะทำยังไงให้วีซ่า เรามีสิทธิ์ที่จะได้มากขึ้น แล้วก็เป็นตัวช่วยให้เรา มีอะไรทำระหว่างที่เราว่างอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็แนะนำแนะนำนะคะสำหรับพี่ยาดาพี่ยาดาแนะนำว่าให้หาคอร์สเรียนภาษาในระหว่างที่ จะรอมาเรียนต่อที่นี่ หลายๆคนถามพี่ยาดาว่าทำไมหนูจะมาเรียนต่อภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ทำไมหนูต้องเรียนภาษาออนไลน์ไว้เพราะหนูอยากมาเรียนที่ออสเตรเลียไม่ได้อยากเรียนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ หลายๆครั้งถ้าถ้าปรึกษากับทีมอีเดนเนี่ยเราจะบอกว่า เราต้องมีจุดประสงค์ว่าทำไมเราถึงอยากจะมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย เราต้องมี มีเขาเรียกว่า statement of purpose คือมีมีความตั้งใจที่จะบอกกับ immigration ว่าทำไมเราถึงไม่เรียนที่เมืองไทยล่ะในเมื่อระบบการเรียนการสอนที่เมืองไทยตอนนี้ก็ทันสมัยมากเลยทำไมหลายๆคนถึงยังต้องมาเรียนที่ที่ออสเตรเลีย เราจะอยากให้คนที่มาเรียนต่อที่ออสเตรเลียเนี่ยมีข้อเปรียบเทียบว่าเขาเคยไปมีประสบการณ์เรียนอยู่แล้วที่เมืองไทยไม่ว่าจะเป็น face to face หรือออนไลน์แต่ว่ามันอาจจะยังดีไม่พอ เท่าเขาถึงต้องมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่แนะนำมากทางทางทีมอีเดนเนี่ยแนะนำหลายน้องหลายๆคนว่าให้ลงทะเบียนเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ได้ง่ายๆแบบขอให้มี proof ว่าเราได้มีการเรียนจริงๆดีกว่าเราอยู่เฉยๆนะคะทำให้เรารู้สึกว่าทำให้ immigration หรือว่าโรงเรียนที่ออสเตรเลียเวลาเราสมัครเรียนเนี่ยรู้ว่าเราอะ เตรียมพร้อมที่จะมาเรียนนะเราไม่ได้แบบอยู่เฉยๆแล้วอยู่ดีๆเราก็ลุกขึ้นมา อยากจะมาเรียนเข้าใจหลายๆคนอยากจะมาหาประสบการณ์พี่เข้าใจว่าด้วยเจนของเราในช่วงนี้เนาะนักเรียนเรียนจบหรือว่าสมัยนี้โลกมันเปิดมากหลายๆคนอยากมาออสเตรเลียเพื่อมาหาประสบการณ์ไม่ได้อยากมาเรียนแบบคือเราสามารถเรียนที่เมืองไทยก็ได้แหละแต่ว่าประสบการณ์ที่ออสเตรเลียหรือว่ามาทำงานหาประสบการณ์มาใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียหรือมาเที่ยวออสเตรเลียเนี่ยมันคือจุดขายจุดหนึ่งของที่ออสเตรเลียแหละแต่ว่า เราต้องพูฟกับออสเตรเลียว่าเราจะมาด้วยวีซ่านักเรียนเราต้องมีความสนใจอยากจะมาเรียนอันนี้เป็นจุดหลักนะคะเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำน้องๆว่า ให้หาคอร์สเรียนออนไลน์เพิ่มเพื่อที่เพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่า เออเราอยากมาเรียนจริงๆนะ เพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆคนไหนที่เอ้ยเตรียมตัวว่าอยากจะมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย ก็ก็แนะนำนะคะว่าให้หาอะไรทำไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นแบบ เรียนทำกาแฟ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะสำหรับน้องๆหลายๆคน หรือว่าเรียน ภาษาอังกฤษสำหรับ hospitality หรือว่าเรียน general English ทั่วไปก็ได้ หรือว่า เรียนการทำอาหาร อันนี้ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่ง เรียนนวดอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีสำหรับน้องๆ เพราะว่าถ้าอยากมาที่ออสเตรเลียแล้วอยากมาหาประสบการณ์การทำงาน แล้วก็มาหารายได้พิเศษด้วยเนี่ยระหว่างที่เราเรียนอยู่ น้องๆที่เป็นวีซ่านักเรียนสามารถทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็ก็เราก็เตรียมพร้อมว่าเอ้ยถ้าเรามาแล้วเราอยากจะมาทำหารายได้พิเศษ เราควรจะมี skill อะไรเพิ่มมาตอนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำว่าให้ให้เนี่ยให้เตรียมตัวมาก่อนได้นะคะ โอเค ง่ายๆ อันนี้แหละคือเทคนิคที่เตรียมพร้อมสำหรับถ้าเราอยากจะมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วระหว่างที่เรารอเปิดประเทศอยู่เนี่ยหกเดือน อย่างน้อย สามถึงหก เดือนเนี่ย เพราะว่านี่มันคือเดือนมกราแล้วเนาะ เดือนหน้าเนี่ยเราเขาจะเริ่มฉีดวัคซีนกันแล้ว แล้วก็ถ้าเริ่มฉีดวัคซีนที่เดือนกุมภากุมภามีนาเมษาเราน่าจะได้เริ่มเห็นว่ามันมีการที่จะเปิดประเทศให้มีการเที่ยว แล้วก็ คนที่นี่ได้เดินทางออกไปนอกประเทศ เพราะว่าตอนนี้ที่สายการบินแควนตัสก็คือสายการบินของประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาประกาศแล้วว่า ถ้ามีการฉีดวัคซีนแล้วสามารถเดินทางกับสายการบินเขาได้ คือเขาแบบแนะนำว่าถ้าอยากจะเดินทางไปต่างประเทศ คนที่จะเดินทางได้ควรจะมีควรจะได้รับวัคซีนแล้ว ซึ่งแผนการของที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็คือประมาณเดือนกุมภาเขาเริ่มฉีดวัคซีนกันแล้ว ที่เมืองไทย hopefully นะคะ แล้วว่าเราจะได้เริ่มฉีดวัคซีนกันประมาณมีนาเมษาใช่ไหมเพราะว่า เท่าที่ดูก็รัฐบาลก็เริ่มพยายามที่จะเอาตัวนี้เข้ามาช่วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อันนี้คือหลักๆเลยสำหรับน้องๆที่เตรียมพร้อมที่จะมาเรียนต่อ ใครไม่รู้ว่าจะไปเรียนภาษาที่ไหนยังไงดี ทักทายมาได้ที่ Line at Eden Student Service นะคะ จริงๆ พี่อะไรอยากแนะนำว่าทำไมการเตรียมภาษามาก่อนมันช่วยเราได้นะคะ ก็คือว่าการที่เราเตรียม ผลภาษาอังกฤษมาก่อนที่เรามาเรียนต่อที่เนี่ย ประเทศออสเตรเลียเนี่ยขึ้นชื่อมากเลยตอนนี้ก็คือมาเรียนภาษาคอร์สใครๆก็อยากมาเรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศออสเตรเลีย แต่จุดแข็งจุดหนึ่งที่อีกตัวนึงที่น่าสนใจก็คือพวกวิชาชีพต่างๆ ที่ช่วงนี้ที่พี่ยาดาโพสต์หลักๆ ก็คือพวกเชฟ ซึ่งเป็นอาชีพที่ขาดแคลนมากที่ในออสเตรเลีย แล้วคนคนก็อยากมาเรียนแล้วอยากมาทำงาน แล้วอยากย้ายถิ่นฐานมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเนี่ยเชฟเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง ดีเลยนะคะ เอาล่ะ ใครมีคำถามทักทายมาได้นะจ๊ะทักมาได้ที่ Line at Eden Student Service ด้วย แล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากจะถามพี่ยดาตอนนี้ถ้าตอบได้จะช่วยตอบให้นะคะ เราคิดว่าน่าจะเริ่มเห็นการเดินทางเข้ามาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียประมาณหลังที่จากเมษาไปแล้วนะคะ ก็คือสายการบินแควนตัสประกาศบินก็คือเดือน June นะคะ โรงเรียนส่วนใหญ่ประกาศที่จะรับนักเรียนให้เข้ามาเรียนต่อก็คือเดือน June ก็คือมิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มเตรียมตัวเรียนจบก็คือเดือนกุมภามีนานี่เขาเริ่มปิดเทอมเรียนจบมหาลัย แล้วก็จบม หก เนาะอยากมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียก็เริ่มเตรียมพร้อมได้แล้วนะคะ สมัครเรียน โอเค อ่าอย่างที่พี่บอกนะคะ อย่าว่างงาน อย่าอย่า drop เรียน ก็คือถ้ายังเป็นนักเรียนอยู่อย่าเพิ่งลาออกหรือว่าอะไรก็ยังไปเรียนอยู่นะคะ แล้วก็ เตรียมตัวหาทักษะเพิ่มเติม เรียนภาษาออนไลน์ หรือว่าเรียนวิชาชีพต่างๆออนไลน์ที่สามารถเอามาต่อยอดที่ประเทศออสเตรเลียได้ ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเราในการที่มาเรียนต่อที่นี่นะคะ เพิ่งทำช่วงนี้มีคนถามมาเยอะเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ ตัว อะไรนะที่พี่เพิ่งมีคนถามมาอ๋อตัวที่เป็นตัวฟิตเนสนะคะ ตัวที่เป็นฟิตเนสเนี่ยน้องๆที่ถามกันมาเยอะว่าเฮ้ยพี่ถ้าหนูอยากมาเป็นครูสอนกีฬา sport training อะไรพวกนี้นะคะสำคัญที่สุดคือต้องมี ไอ เอล ห้าจุดห้า นะจ๊ะเพราะหรือว่าภาษาเทียบเท่าที่ upper นะคะ มีน้องๆทักมาใน ไลน์ แอดว่าถ้าหนูอยากมาเรียนหนูต้องมีผลภาษาอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ ก็คือ upper intermediate นะคะสำหรับคนที่อยากมาเรียนนะคะ เดี๋ยวนะน้องชื่ออะไรนะ ที่ทักมาเมื่อเช้านี้อ่าฮะ น้อง January ใช่ไหม ชื่อน่ารักเชียวอ่าฮะก็คือถ้าอยากมาเรียนต่อถ้ามีผลภาษาอยู่แล้วที่ upper intermediate สามารถสมัครเรียนคอร์สที่ออสเตรเลียได้เลยที่ไม่ใช่ภาษานะคะ เช่นวิชาชีพต่างๆ เช่นเชฟ aged care child care business leadership management marketing digital marketing ตอนนี้นะคะ สามารถสมัครได้เลยถ้ามีภาษาอยู่เทียบเท่าที่ upper upper intermediate ก็โรงเรียนเปิดทุก สาม เดือน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น intake ถัดไปก็คือเดือน เมษาพอดีเลยนะคะ โอเค อย่างหนึ่งที่อยากจะอัปเดตสำหรับน้องๆที่อยากมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ที่ดาวินกำลังจะมีโปรแกรมตัวหนึ่งเรียกว่า Pilot Program ก็คือโปรแกรมที่จะเอานักเรียนต่างชาติกลับเข้ามาก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะพยายามอัปเดตให้ฟังว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะเริ่มโปรแกรมนี้ แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังเตรียมตัวสำหรับตัวนี้คือเอานักเรียนต่างชาติมาลงที่พื้นที่รอบนอกก่อน อย่างเช่นดาวิน อย่างที่เพิร์ธนะคะ ที่เขากำลังดูว่าเขาอาจจะให้มาก่อนหรือว่าอดิเลดที่แบบให้นักเรียนต่างชาติไปเรียนที่เมืองรอบนอกก่อนสักสามเดือน แล้วก็ค่อยย้ายกลับมาเรียนที่ ซิดนีย์หรือว่าที่เมลเบิร์นนะคะ แล้วก็เท่าที่พี่ยดาทราบเนี่ยก็วันนั้นพี่เจมอัปเดตพี่ยดาว่าที่ เอช บี ที เอ ที่ซิดนีย์เขาก็อาจจะทำเป็นโรงเรียน partner ก็คือว่าไปเรียนภาษาที่เพิร์ธสามเดือน แล้วก็มาต่อที่เชฟที่ซิดนีย์อะไรแบบนี้ค่ะ พวกนี้ก็ทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเรียนต่อก็ เตรียมพร้อมได้เลยนะคะ เอาละ ใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย ตัววันนี้พี่ยดาไลฟ์ที่ใน Facebook ของจากโทรศัพท์ เพราะว่ามันเป็นกลางคืน ด้วยกล้องที่คอมพิวเตอร์มันไม่สว่างพอ ใครมีคำถามทักทายมาได้นะคะที่ Line at Eden Student Service นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบให้ แล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์ ถัดไปเเรื่องเกี่ยวกับตัว Sport Training นะคะ อาทิตย์หน้า ใครที่สนใจสายกีฬานี่กด subscribe ของ Eden Student Service ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันเรื่องของ Sport Training อาทิตย์หน้าว่าใครอยากจะมาเป็นครูสอนต่อยมวย สอนฟุตบอลอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าเป็น Fitness Training ต่างๆ ที่ตามจิมเนี่ย ควรจะทำยังไงดี เอาละวันนี้พี่ดาลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ใครคิดว่ามีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อ สามารถแชร์ไปได้นะคะ แล้วก็ฝาก Eden ไว้ด้วย ใครมีคำถามนะคะ ทักทายมาได้ที่ Line at Eden Student Service วันนี้คนดูเยอะมากเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เอาละ มีคำถามทักทายมาได้ค่ะ วันนี้พี่ดาลาไปก่อน สวัสดีทุกคนค่ะ